หกสิบล้านปอนด์สามประตูเองเหรอไอตัวตึงลอนดอนเอ้ยจากด้านของแกปปี้อักบอลลาฮอครับโอ้โห สับริชาลิสันตัวตึงลอนดอนเละเทะเลยบอกว่าจะให้มันเป็นแข้งยอดแย่ประจำฤดูกาลนี้ไปเลยของผมเนี่ยอือหือทางด้านของกลาเบียลอักบอลลาฮอหรือว่าแกบบี้ครับยกให้ริชาลิสันตัวตึงลอนดอนเป็นนักเตะยอดแย่สำหรับเขาในฤดูกาลนี้นะครับ ต้องบอกว่าแข้งบราซิเลียนอย่างริชาลิสันถูกท็อตแนมฮัสเปอร์ครับดึงตัวมาจากเอเวอร์ตันด้วยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วแต่เขาก็ทำผลงานไม่สมราคาเลยนะครับ ต้องบอกว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีอย่างริชาลิสันทำได้แค่ สาม ประตูในฤดูกาลแรกกับสเปอร์ซึ่งอักบอลลาฮอเนี่ยมองว่าผลงานนี้คู่ควรกับตำแหน่งแข้งยอดแย่ประจำฤดูกาลนี้ครับมาฟังสิ่งที่แกบบี้ได้พูดหน่อยเขาบอกว่าไอ้ลองดูริชาลิสันนี่เขาได้รับโอกาสมากขนาดไหนเขาคือนักเตะยอดแย่ประจำฤดูกาลนี้สำหรับผมนะเขาน่ะทำให้สเปอร์ต้องจ่ายเงิน หกสิบ ล้านปอนด์ยิงไปแค่ สาม ประตูจาก สามสิบสาม นัดเขาทำได้แค่ประตูเดียวในทุกๆ สิบ นัด และเขายิงได้แค่ลูกเดียวในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยี่สิบห้า นัดลูกเดียวตั้งแต่เดือนกันยายน วันนี้เป็นอีกครั้งที่เขาถูกเปลี่ยนตัวในนาทีที่ ห้าสิบเก้า คุณกลายเป็นทีมที่ดีกว่าเดิมเมื่อเขาเดินออกจากสนามไปนะสเปอร์นักเตะยอดแย่ประจำฤดูกาลอย่างริชาลิสันไม่คู่ควรมากๆเลยกับค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์โอ้โหอันนี้คือสิ่งที่แกบบี้อักบอลลาฮอสวดใส่ริชาลิสันตัวตึงลอนดอนครับซื้อมาตั้งแพง หกสิบ ล้านปอนด์เล่นได้แค่นี้เหรอแบบนี้มันจะไหวหรือเปล่านะไอตัวตึงลอนดอนโอ้โหทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงเหมือนกลาเบียลอักบอลลาฮอหรือเปล่าก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเงียวๆ